U C B, I just want on my feet. All these bitches love me, 'cause they know I got a big meat. Everybody fangirl over me, but I don't got time for.
สวัสดีครับ ผมนัทเซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้ทุกคนคุณจะพอใจนะครับ คลิปนี้ผมพามาอยู่กับ Ranger ทั้งสองคัน เป็น สอง แบบ สอง สไตล์ คันสีดำนะครับจะเป็น Ranger Sport นะครับ มากับชุดแต่ง Victor นะครับ คันสีเทามาในชุดแต่ง Raptor นะครับ ทั้ง สอง คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาแจกแจงทีละคันดีกว่านะครับ Ranger Sport คันนี้นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับใส่ชุดแต่ง Victor นะครับ ชุดแต่ง Victor ประกอบไปด้วย กันชนหน้าคิ้วล้อ สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้กระจังหน้านะครับ ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะครับ แล้วก็ติดอะคริลิก Ranger ฝากระโปรงนะครับ บนฝากระโปรงลูกค้าเลือกที่อยากจะได้เป็นสกู๊ปทรง Raptor ครับ ทางเราจัดให้ไม่มีปัญหาอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ กว้างเก้า off ศูนย์มากระยาง สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ ท้าย Ranger Sport นะครับ มีครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็อะคริลิกดำด้านสีดำนะครับ เพิ่มมิติให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ Ranger XLS นะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ในชุดแต่ง Raptor นะครับ ประกอบไปด้วย กระจังหน้ากันชนคิ้วล้อนะครับ และคันนี้ก็มาด้วยล้อขอบ ยี่สิบ กว้างเก้า off ศูนย์ รัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เช่นกัน เปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับครอบฝาท้าย แล้วก็อะคริลิก Ranger นะครับ สีดำด้าน ติดตรงฝาท้ายเพื่อเพิ่มมิตินะครับ ใครอยากได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ ทักมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สามห้าหก หกเก้าหกเก้า